สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญจักรพรรดิมาลาประจำปี 2568 ของข้าราชการหรือพนักงานท้องถิ่น ลูกจ้างประจำและผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานตามกฎหมายจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะครับ เนื่องจากว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาได้มีหนังสือเป็นหนังสือด่วนที่สุดที่ว5126 ลงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ในรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ มีวิธีการมีหลักเกณฑ์อย่างไร ในรายละเอียดนะครับ ก็คือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้แจ้งนะครับ แจ้งให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญจักรพรรดิมาลาประจำปี 2568 ของข้าราชการพนักงานท้องถิ่น ลูกจ้างประจำผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานตามกฎหมายจัดตั้งของท้องถิ่น เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาประจำปี ในการนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นขอความร่วมมือจังหวัด เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปี 2568 ตามพระราชบัญญัติเหรียญจักรมาลาและเหรียญจักรพรรดิมาลา พุทธศักราช 2484 และที่แก้ไขเพิ่มเติม และระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย พ.ศ. 2564 ดังนี้นะครับ 1 ก็คือแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นคณะหนึ่งทำหน้าที่รวบรวมและตรวจสอบรายชื่อเอกสารหลักฐานต่างๆแล้วพิจารณาคุณสมบัติและกลั่นกรองความดีความชอบของบุคคลในสังกัดที่สมควรเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญจักรพรรดิมาลาตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องกำหนดนะครับ 2. การพิจารณาเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่บุคคลในสังกัดให้พิจารณาโดยรอบคอบว่าบุคคลนั้นมีความประพฤติดีมีความจงรักภักดีและมีทัศนคติที่ดีต่อพระมหากษัตริย์ผู้ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่จะพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และได้กระทำความดีความชอบเป็นประโยชน์แก่ราชการหรือสาธารณชนจนถึงขนาดควรได้รับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้บุคคลที่ได้รับพระราชทานมีความภาคภูมิใจในเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับพระราชทานอย่างแท้จริง และเพื่อให้เครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติยศอย่างสูงยิ่งด้วย มิใช่พิจารณาแต่เพียงตำแหน่งระดับชั้นยศ หรือครบกำหนดระยะเวลาที่จะขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ได้เท่านั้น พร้อมทั้งกำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้เสนอขอด้วยความละเอียดรอบคอบและถูกต้องตามแนวทางหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของระเบียบว่าด้วยการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปีนะครับ ข้อ 3 ให้ตรวจสอบผู้เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ว่า จะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อ 12 ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยพ.ศ. 2564 ดังนี้นะเรามาดูคุณสมบัตินะครับ 3.1 จะต้องเป็นผู้ที่ เคยมี ก็คือ ดังนี้นะครับ 3.1 เป็นผู้ที่ เคยมีพระบรมราชโองการหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับเว้นแต่ได้รับพระราชทานคืนในภายหลังนะครับ นี่คือเป็นลักษณะต้องห้ามนะครับ 3.2 เป็นผู้เคยต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหูโทษ 3.3 เป็นผู้อยู่ในระหว่างถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงและถูกตั้งกรรมการสอบสวนหรืออยู่ระหว่างพิจารณาโทษทางวินัยหรืออยู่ระหว่างอุทธรณ์คำสั่งลงโทษทางวินัย 3.4 เป็นผู้อยู่ในระหว่างถูกกล่าวหาว่า กระทำความผิดทางอาญาและอยู่ระหว่างสอบสวนของพนักงานสอบสวนหรืออยู่ระหว่างการดำเนินคดีอาญาในศาลหรือได้มีคำพิพากษาแล้วคดียังไม่ถึงที่สุด เว้นแต่พนักงานอัยการรับแก้ต่างคดีนั้นหรือเป็นความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษหรือความผิดที่มีโทษปรับสถานเดียว 3.5 เป็นผู้อยู่ในระหว่างถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดอยู่ระหว่างการไต่สวนตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรืออยู่ระหว่างการไต่สวนข้อเท็จจริงตามกฎหมายว่าด้วยมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับอันนี้เป็น ลักษณะต้องห้ามตามข้อ 12 ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับว่าด้วยการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยพ.ศ. 2564 นะครับ ต่อมาในข้อ 4 ให้บุคคลผู้มีคุณสมบัติและลักษณะครบถ้วน และได้รับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปีต้องดำรงตำแหน่งอยู่ในวันพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของปีที่ขอพระราชทานตามข้อ 17 ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยพ.ศ. 2564 ต่อมาในข้อ 5 การเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา จะต้องรับราชการมาด้วยความเรียบร้อยเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 25 ปีนะครับซึ่งจะต้องพิจารณาคุณสมบัติของผู้เสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาดังนี้ด้วยนะครับก็คือรับราชการมาด้วยความเรียบร้อยไม่น้อยกว่า 25 ปีนะครับและพิจารณาตามหลักเกณฑ์ดังนี้ 5.1 กรณีกระทำผิดทางวินัยแต่ได้รับการล้างมลทินตามพระราชบัญญัติล้างมลทินข้าราชการผู้นั้นจึงยังมีความผิดเพียงแต่ให้ถือว่าบุคคลนั้นไม่ได้เคยถูกลงโทษมาก่อนเมื่อยังมีความผิดติดอยู่จึงถือไม่ได้ว่าเป็นบุคคลที่ได้รับราชการมาด้วยความเรียบร้อยนะครับตรงนี้ เป็น ลักษณะที่ไม่สามารถจะขอได้นะครับ 5.2 กรณีข้าราชการอยู่ระหว่างถูกตั้งกรรมการสอบสวนวินัยจะต้องผ่านขั้นตอนการสืบสวนแล้วว่ามีมูลความผิดแม้จะยังไม่ได้ยุติว่า กระทำความผิดจริงแต่ยังไม่เป็นที่ประจักษ์ว่าเป็นผู้รับราชการมาด้วยความเรียบร้อยจึงยังไม่มีคุณสมบัติที่จะเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาสมควรให้ชะลอไว้ก่อนเพื่อพิจารณาเมื่อผลการสอบสวนวินัยยุติแล้วมิได้กระทำความผิดซึ่งมิได้เป็นการตัดสิทธิ์ในการเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาแต่อย่างใดนะครับ 5.3 กรณีข้าราชการถูกสอบวินัยแล้วแต่ได้รับการงดโทษทางวินัยโดยให้ว่ากล่าวตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรย่อมไม่อาจถือได้ว่าข้าราชการผู้นั้นรับราชการมาด้วยความเรียบร้อยและไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาแต่อย่างใดนะครับ 5.5 5.4 การนับเวลาราชการเพื่อเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาให้ถือปฏิบัติตามแนวทางหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่นร 0508/ว วงเล็บท 2509 ลงวันที่ 30 มีนาคม 2561 นะครับ ต่อมาในข้อ 6 ให้ผู้ได้รับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยรับรองคุณสมบัติของตนเองตามแบบเสนอขอพระราชทานและรับรองคุณสมบัติบุคคลประกอบการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปี 2568 สำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือผู้ปฏิบัติงานในลักษณะเดียวกัน ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานตามกฎหมายจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแบบคศ2ตามหนังสือทาง หนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ที่นร 0508/ว วงเล็บท 6816 ลงวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 โดย ให้จังหวัดจัดส่งข้อมูลแบบคศ2เป็นไฟล์ PDF ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับตามหน้าจอนี้นะครับ ภายในวันที่ 3 มกราคม 2568 ทั้งนี้แบบคศ2ฉบับจริงเนี่ยให้เก็บรักษาไว้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นสังกัดของผู้เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ ข้อ 7 เนื่องจากการพิจารณา การเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยจะต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบว่าบุคคลนั้นประพฤติดีจึงขอให้ผู้บังคับบัญชาของบุคคลผู้ได้รับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ลงนามรับรองคุณสมบัติว่า ผู้เสนอขอพระราชทานเป็นผู้สมควรได้รับการเสนอ โดยให้รับรองตามลำดับชั้นการบังคับบัญชาตามแบบตรวจสอบและรับรองคุณสมบัติผู้เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปี 2568 ตามแนวทางหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่ว 12289 12298 ลงวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 โดยให้จังหวัดจัดส่งข้อมูลแบบตรวจสอบ และรับรองคุณสมบัติผู้เสนอประจำปี 2568 เป็นไฟล์ PDF ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับภายในวันที่ 3 มกราคม 2568 ทั้งนี้แบบตรวจสอบและรับรองคุณวุฒิฉบับจริงเนี่ยให้เก็บรักษาไว้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นสังกัดของผู้เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ ข้อ 8 ให้จัดทำและรวบรวมเอกสารประกอบการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญจักรพรรดิมาลาตามบัญชีรายการและจำนวนเอกสารประกอบการเสนอขอพร้อมทั้งดำเนินการตรวจสอบข้อมูลประกอบการเสนอให้ถูกต้องเรียบร้อยตามแนวทางและหลักเกณฑ์เงื่อนไขของพระราชบัญญัติเหรียญจักรมาลาและเหรียญจักรพรรดิมาลาพุทธศักราช 2584 ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย พ.ศ. 2564 และแนวทางหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่ว3339 ลงวันที่ 12 ตุลาคม 64 ที่เกี่ยวข้อง โดยรวบรวมส่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในวันที่ 3 มกราคม 2568 โดยถือวันประทับตาไปรษณีย์เป็นสำคัญ หากพ้นกำหนดระยะเวลาดังกล่าวจะถือว่าไม่ประสงค์เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และให้ทำหนังสือชี้แจงให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทราบด้วยนะครับ ข้อ 9 ขอให้ผู้มีอำนาจในการเสนอขอพระราชทาน เครื่องราชตรวจสอบและระบุรับรองในหนังสือ เสนอขอพระราชทานด้วยว่าบุคคลผู้มีรายชื่อได้รับการเสนอเนี่ย ทุกรายเนี่ยนะครับเป็นผู้มีคุณสมบัติถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องมีความประพฤติดีมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ว่าเป็นประโยชน์แก่ราชการสาธารณชนมีความจงรักภักดีมีทัศนคติที่ดีต่อพระมหากษัตริย์ ตามในหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่นร 0508/ว 3339 ลงวันที่ 12 ตุลาคม 2565 10 ให้สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดแจ้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบันทึกข้อมูลการเสนอขอพระราชทานในรูปแบบ ไฟล์ Excel นะครับตามรูปแบบที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีกำหนดนะครับโดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเป็นผู้รวบรวมส่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นภายในวันที่ 3 มกราคม 2568 นะครับนี่คือ แนวทางนะครับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญจักรพรรดิมาลาประจำปี 2568 ของข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นลูกจ้างประจำและผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานตามกฎหมายจัดตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด่วนที่สุดที่ว5126 ลงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นะครับ